พี่นะได้ยินไหมแล้วใช่ไหมครับ ได้ยินได้ยินโอเคครับ
อาบีค่ะอยากพูดอะไรกับสิ่งที่เกิดขึ้น
อืมเรื่องเรื่องคดีคงพูดไม่ได้อะนะคะ ก็ ไงก็ก็ขอบขอบคุณสื่อทุกท่านที่ ติดตามข่าวกันมาตลอด ก็เรื่องอื่นมันมันไม่รู้จะพูดอะไรแค่แค่รู้สึกว่า เหมือนตลอด สิบห้า ปีที่ดูแลน้องเขามา ก็รู้สึกว่ามันนานเนาะมันผ่าน เรื่องราวอะไรมาเยอะแยะอะกว่าจะมาถึงวันนี้ได้ก็ แล้วครอบครัวเราเองก็รักเขาเหมือนลูก เราเองก็เห็นเขาเป็นคนในครอบครัวตลอดเวลาเนี่ยยืนยันว่า ทำงานให้น้องมาเนี่ยด้วยความตั้งใจตั้งใจเต็มที่ด้วยความหวังดีจริงใจมาตลอดจริงๆค่ะแล้วก็ เอ่อด้วยความที่เห็นเขาเป็นครอบครัวเราไม่เคยคิดเรื่องผลประโยชน์ใดๆเลย แม้แต่บาทเดียวอ่ะไม่เคยหักเปอร์เซ็นต์จากน้องเลยตลอดเวลาที่ดูแลกันมา
เห็นว่าตลอด สิบห้า ปีไม่ได้หัก
ไม่เคยเลยค่ะเพราะฉะนั้นเพราะเราเห็นเขาเป็นครอบครัว เราเห็นเขาอย่างนั้นจริงๆนะคะเราก็เลยไม่มีเรื่องนั้นเลยแล้วก็พอทุกอย่างมันเดินมาถึงวันนี้แล้วเป็นอย่างนี้เนี่ย ก็ก็ยอมรับว่าก็คือคือคือเสียใจมากไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนี้เลย
วันนี้ในสังคมในสังคมที่มองอาบีผิดผิดจากที่เดิมไป
ไม่ไม่ไม่เป็นไรขอขอขออนุญาตให้แค่นี้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวต้องรีบไปอีก
พอดีต้องไปอีกที่นึง
ไม่ไม่
อีกนิดนึง
อาบีอาบีครับเห็นว่าอาบีได้
ขออนุญาต
โอกาสหน้าแล้วกันเนาะ
ขอโทษแล้วแต่ว่าเขาไม่รับคำขอโทษนะครับ
เอ่ออันนั้น
เดี๋ยวเราไม่มีความเห็นแล้ว
เดี๋ยวมันอยู่
เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวขอให้เป็นเรื่องของกระบวนการ
ขออนุญาตเท่านี้เนาะ
ครับผมครับผมขออนุญาตจริงๆเพราะว่าตอนนี้พนักงานสอบสวนพนักงานสอบสวนรออยู่
ก็ไม่โอเคหรอกค่ะเพราะว่าเรามีความรู้สึกที่ดีอ่ะเราเราไม่ได้เป็นศัตรูหรืออะไรกันแต่วันนี้ก็ยังไม่ได้คิดอย่างนั้นนะคะยังไงขออนุญาตเท่านี้
แล้วรู้สึกยังไงวันนี้ชาวบ้านให้กำลังใจเยอะแยะเลย
ผมก็ตกใจเหมือนกัน
ขอโทษที
ขอบคุณนะคะ
วันนี้มัน คุณทนายครับวันนี้วันนี้คือเข้ามาเขาเรียกว่าอะไร
วันนี้มาพนักงานสอบสวนได้ส่งสำนวนให้กับพนักงานอัยการนะครับครับผมแล้วก็เดี๋ยวก็รอกระบวนการต่อไปนะครับ
ว่าวันนี้มาจากโคราชเลยมาทำอะไรกัน
มาให้กำลังใจอาบีกับนกอุศนี เพราะเขาเป็นคนดีเนาะ คือจากที่ที่สัมผัสเขามาชอบมาทำบุญที่วัดบ้านเราน่ะ แล้วคือแบบคำพูดคำจาดีมากคือแบบ เราเป็นชาวบ้านเนาะเราก็คิดแต่ว่าเออดาราจะต้องหยิ่งจองหองอะไรเงี้ยแต่เขาแบบดีมากเป็นกันเองมากแล้วก็ รักหมาแล้วเขาก็เป็นคนที่ชอบ เชื่อพวกอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ บาปบุญคุณโทษอ่ะ
ใช่ค่ะ
รู้จักมากี่ระยะเวลาเท่าไหร่ครับ
ไม่เท่าไหร่นะ
ถามว่ารู้จักนานไหมก็ไม่นานนะคะ แต่ว่าคือสัมผัสได้ว่าแกแบบคือดีกับพวกเรา
จิตใจดีอะเป็นคนจิตใจดี
ดีกับชาวบ้าน
แล้วก็ทำบุญ แล้วก็ไอ้ทำสังฆทานทำถวายพระไตรทำโรงทาน เอาอาหารไปเลี้ยงบ้านพักคนชราอะไรอย่างเงี้ยประจำ
ครับวันนี้มากี่คนครับ
อันนี้มาสิบกว่าคนแต่ก็มีมาไม่ได้เนอะเพราะรถมันเต็ม
ตอนแรกว่าจะมาทั้งหมู่บ้าน
มาหลายคน
ชาวบ้านก็ส่งกำลังใจมาให้ค่ะ ก็ฝากมาค่ะ
เห็นว่าอยู่ในเหตุการณ์ตอนที่ตำรวจไป
ใช่
อยากอยากให้เล่าว่าเหตุการณ์
คือวันนั้นอ่ะเขาจะส่งมีมีมีตำรวจมาตามบ้านนะแต่ไม่ได้ใส่ชุดนะ ก็แบบ
นอกเครื่องแบบ
อ่านอกเครื่องแบบแล้วก็มาตามบ้านแล้วก็แบบมาถามบ้านนู้นบ้านนี้เอารูปมาว่ะว่าเคยเห็นผู้หญิงคนนี้ไหมแล้วเสร็จแล้วบอกว่าเอาทำไมเหรอเขาขโมยเหมือนเขาขโมยรถมาเป็นรถ บี เอ็ม สีดำอย่างเงี้ยคือชาวบ้านใช่ซึ่งชาวบ้านอ่ะเขาก็แตกตื่นเพราะว่าเขาอยู่กันสงบเนาะอย่างเงี้ยแล้วก็มีอีกชุดหนึ่งที่ไปดักจับอาบีกับนกหลังจากที่เขาไปถวายเพลที่วัดแล้วอ่ะก็ไปขับรถปาดหน้าเขาเลยเหมือนในหนังน่ะแล้วก็ผู้ชายต้องหลายคนอ่ะลุมล้อมน่ะน่าสงสารน่ะพี่สงสารเขา
พฤติกรรมที่เรารู้จักกับอาบีนี่คือเขาไม่ได้มีทีท่าว่าเขาหลบ
ไม่ใช่คนละไม่ได้ไม่ได้หลบหนีเลยถ้าหลบหนีเขาจะมาทำโรงทานทำไม
เหมือนเป็นการกลั่นแกล้งนะคะ
พี่ว่าเหมือนเขาโดนกลั่นแกล้งอะไรกันหรือเปล่า
เห็นเห็นว่า
ใช่พี่ว่ามันเกินไป
อันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวของเรานะ
เห็นว่าชาวบ้านรู้สึกว่าเป็นการเกินกว่าเหตุ
ทำเกินกว่าเหตุ
ใช่ค่ะ
เห็นว่ามีการยื่นเรื่องไปที่
ผู้หญิงแค่สองคนน่ะมีคอมมานโดมีภาคสามมาอย่างเงี้ย
เห็นว่ายื่นเรื่องไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วย
ใช่ครับผมแล้วผมไปยื่นเรื่องเลยครับ
เข้ามาครับ
เข้าเลยค่ะ
อ่ะยื่นเรื่องว่ายังไงบ้าง
เหตุการณ์มันเป็นยังไงครับ
ผมไปยื่นเรื่องที่สำนักงานสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่กรุงเทพผมเชื่อว่าตอนนี้ผมได้รับความร้อนเพราะว่าผมไม่รู้ว่าเป็นตำรวจจริงหรือเปล่าทำเกินกว่าเหตุนะเพราะว่ามาบอกผมแล้วก็เอาบัตรประชาชนของทะเบียนราษฎร์คนหนึ่งบอกว่าขโมยรถบีเอ็มสีดำแล้วว่าผมมีส่วนรู้เห็นหรือเปล่าผมบอกผมไม่ไม่มีส่วนรู้เห็น
แม่แม่
ผมก็รอฟังข่าวนะว่ามันจะเป็นยังไงผมก็เลยร้อนใจอ่ะแม่ผมเสียใจไงแม่ผมไม่สบายด้วยชาวบ้านผมอายด้วยออกไปใครก็ถามหาว่าบ้านเราไปขโมยรถบีเอ็มหรือเปล่า
หรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะ
ผมก็เลยมาร้องเรียนที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติแต่ก่อนนั้นนั้นอีกไม่กี่วันตำรวจโทรมาโอ้ยน้องเรียบร้อยแล้วนะเอาผมก็งงเอาเรียบร้อยแล้วจับรถได้แล้วเหรอไม่ใช่น้องพี่จับดาราคดีหมิ่นประมาทเอาแล้วมันเกี่ยวอะไรกับบ้านผมอ่ะแม่ผมก็ไม่สบายข้างบ้านผมก็อายเขาผมก็เลยมาขอความเป็นธรรมที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ใน สองพี่กุ้งเท่าที่รู้จักกับบีเขาเคยปรับทุกข์ไหมครับกับเรื่องนี้กับเรื่องเคสที่มันเกิดขึ้นของจักรจันทร์
ไม่ ไม่
นะคะ
ไม่เคย
ไม่เล่าอะไรให้ฟังเลย
เราดูจากสื่ออย่างเดียวเลยเราแต่เราเห็นความจริงว่าเขาไม่ใช่แบบนั้นไง
อืม
เราก็เอ้าในสื่อเห็นโซเชียลโซเชียลด่าเขาเสียเสียหายเนาะก็เลยสงสารชาวบ้านก็เลยสงสาร
ซึ่งอาบีเนี่ยมาทำบุญก่อนที่จะเกิดเหตุอีกใช่ไหมคะที่ชอบมาช่วยเหลือชาวบ้านนะคะ
ใช่
อาบีเขาเคยบอกไหมครับว่าเขารู้สึกรักจักรจันทร์
เขาบอกว่าเขารักเหมือนลูก
แกรักมาก
รักมากเลยแหละขนาดแบบแบบเขาแบบทำขนาดนี้เนาะยัง
ทำอะไร
ทำบุญน่ะทำบุญใส่ชื่อที่เขาทำทำทำเนี่ยเขาใส่ชื่อตลอด
หมายถึงจักรจันทร์
ใช่เขาทำบุญให้
เห็นบอกว่าณวันนี้ทั้งหมู่บ้าน
เขารักเหมือนลูกอะ
รู้สึกยังไงกับจั๊กจั่นบ้างครับผม
ตามแล้วอะ
ตอนนี้ทั้งหมู่บ้านรู้สึกยังไงกับจั๊กจั่นบ้างครับ
เราไม่รู้เรื่องเขาเนาะเราไม่ยุ่งเรื่องเขาเรารู้ตัวว่าเออเขารู้สึกเป็นคนดีเราก็อยากเอาใจช่วยเขา
รถ
อะไรเงี้ย
แล้วเดี๋ยวพี่ตกรถ
รถอะไร
แล้ววันนี้ได้เห็นอาบีรู้สึกไงบ้างครับความรู้สึก
สงสารเลยร้องไห้เลยเนี่ยไอ้นี่ร้องพาร้องก่อนเลยเนี่ย
ถ้าอาบีจะให้ถ้าอาบีจะให้เป็นพยานที่ศาลเป็นได้ไหมครับ
ยินดี
ได้เพราะเป็นความจริงครับเพราะผม
ยินดีพวกพี่พูดเรื่องจริง
เอกสารหมดเลย
พี่ไปสาบานวัดไหนก็ได้
พี่กลัวโดนกระแสถล่มกลับแม้ว่าเออ
ไม่ไม่เพราะพี่ไม่ใช่คนสำคัญ
เพราะว่าพี่
ในสังคม
พี่โดนกระทำนะน้อง
พี่แค่ชาวบ้านธรรมดา
พี่ไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาเลยเรื่องดารุณราจับอะไรกันน่ะแต่พี่เดือดร้อนไง
ครับ
พี่ก็เลยรู้สึกเนี่ย
เนี่ยแค่ทุกวันนี้ออกไปไหนเขาถามขโมยรถเข้ามาเหรออยู่ในขบวนการเหรอ
ก็แสดงว่ายืนยันว่าเราเราไม่ได้โดนจ้างมา
ไม่ไม่เกี่ยวครับสาธุให้ตายต่อหน้าพระไม่ไม่เกี่ยวเลยไม่เรื่องเงินอะไรเลย
ค่ะ
พี่ไปก่อนเนาะ
โอเคครับผมขอตัวนะครับผมครับ
มีอะไรก็เบอร์พี่มี
ได้เดี๋ยวหนูโทรหา